ที่เฮาเตรียมเครื่องไว้แล้วนะครับบ่ว่าจะเป็นไอ้ผัดเป็ด มีเครื่องในมีเนื้อแล้วก็มีหนังนะครับเฮาเอามาร่วมกันนะครับมาร่วมกัน หลังจากนั้นขั้นตอนแรกเลยครับ เกลือครับพี่น้องใส่เกลือลงไปจักหน่อย เกลือ มะนาวครับ มะนาวครับบีบเลยผู้ซอยบีบมะนาวซอยกันบีบเบิดเลยนะครับบีบมะนาว คันเฮาเฮ็ดตาม
สวัสดีครับพบพ่อกับผมคือเก่าครับ wangkham family ครับมื้อนี้สิมาเยี่ยมเฮือนอ้ายเฮือนไส้เด้ นะครับ เฮือนพ่อใหญ่นะครับเฮือนพ่อใหญ่มากับอ้ายไส้มื้อนี้กุกดังจากอุดรบ่ได้หนองหานเด้พี่น้องเด้ มื้อนี้เบ้ยเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้สู้กินน้อเดี๋ยวไปเบิ่งครับไปเบิ่งครับ
ได้รับเชิญนะครับจาก wangkham family นะครับในฐานะลูกคนอีสานบ้านนาน้ำกันเพิ่นอยากให้มาเฮ็ดลาบเป็ดสูตรอีสานบ้านเฮาให้กินนะครับตอนนี้กำลัง บ้านเฮาเอิ้นว่าลอกหนังไหมครับลอกหนังนะครับเอาเนื้อออกมาฟักเอาหนังออกไปซอยสิต้มหรือสิผัดก็จังว่ากันมันมี2สูตรนะครับต้ม แล้วจังมาซอยหรือผัดแล้วก็ตามนะครับตอนนี้ มันอาจจะใช้เวลาจักหน่อยขอเวลาเคลียร์เรื่อง เนื้อก่อนเนาะปรุงแล้วก็ บอกสูตรทุกอย่างครับใกล้เคียงกับสูตรลาบเป็ดอุดรครับต้นตระกูลของข้าพเจ้าเองครับ นะครับ อาจจะ ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้คือข้าวคั่วครับข้าวคั่วต้องเป็นให้ดีต้องเป็นข้าวคั่วข้าวเหนียว นะครับ คั่วข้าวคั่วเนี่ยให้อย่าให้มันนั่นไหม้คักหลายคันไหม้หลายมันก็ขิว นะครับคันบ่สุกหลายมันก็ยึงเด้มันสิออกขาวๆให้แต่ว่าคันไฟแห้งกับคนอยู่เรื่อยๆแบบนี้แหละเนาะครับเนาะเดี๋ยวคั่วข้าวคั่วนี่คั่วข้าวคั่วคันเอาข้าวคั่วเก่ามามันหืนเด้ ใส่เป็ดเป็ดก็เสียรสชาตินะครับนี่คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือข้าวคั่วต้องคั่วใหม่นะมันสิค่อยผุขึ้นผุขึ้นเด้ครับนะครับบางคนนี่ทิ่มไว้ใหม่ปุ๊บข้าวคั่วพริก2เที่ยปุ๊บตำใหม่อันนี้บ่แซ่บครับอันนี้ก็คือการ อยากกินของอร่อยต้องใจเย็นเครื่องปรุงต้องถึงครับผม ลาบเป็ดนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือหลังจากเฮาหนังออกแล้วเฮาอยากชิ้นส่วนนะครับกระดูก เฮาไว้ถ้าต้มนะครับกระดูกนี่ไว้ถ้าต้มนะครับ พวกหัวท้ายปีกตีนอาจจะทอดหรือปิ้งแต่ว่ามื้อนี้อาจจะง่ายๆคือทอดนะครับทอดกรอบๆส่วนหนังมันเฮาสรุปกันว่าแล้วมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดแบบสูตรผัดเฮาสิผัดเครื่องใน สับเป็นชิ้นเป็นชิ้นผัดเครื่องในแล้วก็หนังเฮาก็มาสับนะครับเฮามาสับ นะครับ คือสิซอยก็ได้สับก็ได้เฮ็ดให้มันเป็นชิ้นน้อยๆนะครับเฮาก็ไปเพื่อสิให้ไปผัดให้มันแซ่บนะครับผัดแล้วก็จังสิเอา ผัดเครื่องใน ผัดหนังผัดเนื้อสับ แล้วก็ค่อยเอามาร่วมกันอีกขั้นตอนหนึ่งสักครู่ครับ อันนี้ข้าวคั่วครับนี่ข้าวคั่วเพิ่นเตรียมให้แล้ว นะครับเตรียมให้แล้วจักหน่อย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 ข้าวคั่วพริกผงใบมะกรูดข้าวจีทอดนะสูตรทอด นะครับสูตรทอดสูตรผัดครับผม ครับอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับในการเฮ็ดลาบเป็ดนะครับสูตรผัดก็คือนำเนื้อ หนังเป็ด หนังเป็ดเราต้องมา ผัด นะครับหรือมาคั่วหรือภาคอีสานนะครับว่าล้วนนะฮะน้ำมันมันสิออกเองนะครับล้วนให้มันสุกแล้วเราพักไว้เอาน้ำมันมันออกกันเราใส่ทั้งน้ำมันหลายมันสิ บ้านเฮาว่ามันสิอื่นมันสิเป็นน้ำมัน มันสิบ่แซ่บอีกขั้นตอนหนึ่งครับผมจักหน่อยจะมีอีกนะครับในการ ผัดเครื่องในกับ ผัด เนื้อต่อไปครับผมในการเฮ็ดลาบเป็ดก็คือเนื้อเป็ดครับเนื้อเป็ดที่เฮานี่เฮ็ดแยกต่างหากถ้า บางสูตรก็สับทั้งหนัง ทั้งเนื้อลงน้ำกันแต่ว่า มื้อนี้สิพาเฮ็ดเรื่องแยกครับแยกหนังแยกเครื่องในแยกเนื้อเพื่อเอามาผัดนะครับแล้วก็พักไว้ให้แห้งแล้วค่อยไปลาบอีกทีนึงนี่ก็คือหน้าตาของเนื้อเป็ดนะครับเนื้อเป็ดนะครับเฮาใส่กระเทียมนิดนึงนะครับน้ำมันน้อยนิดนึงนะน้ำมันนี่น้ำมันเป็ดที่มันติดอยู่กับกระทะนะครับหลังจากเฮาคั่วไอ้หนังแล้วเฮาก็มาผัดต่ออย่าผัดโดนนะครับถ้าผัดโดนมันจะหยาบเอาแค่นี้ก่อนเนาะ
สวัสดีครับสำหรับแฟนคลับ wangkham family นะครับ วันนี้เรามี เคล็ดลับกระบวนการนะครับในการ ทำอาหารเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆคือการซอยใบมะกรูดครับ นะ เราจะ ผมเป็นผู้ช่วยเชฟนะครับ แผนโซดาโคตรนะครับสระบุรีนะครับผู้ช่วยเชฟนี้เรามีใบมะกรูดเราเก็บใบมะกรูดมานะครับเราก็จะเด็ดนะครับเด็ด
ครับน้องชายมาให้ช่วยเรื่องเครื่องปรุงนะครับก็
เป็นใบ ครับผม
ซอยเรื่องซอยหอมซอยตะไคร้นะครับเพื่อเขาจะไป
ครับ ครับ
ทอดมา
ครับผม
ทอดพริกแห้งทอด ตะไคร้
ครับ
นะครับเชิญ
ครับพี่ชาย พอดีลืมพูดไทยตั้งนานนะครับขออนุญาตบอกภาษาบ้านเขานะครับเนาะเราก็จะเอาใบมะกรูดนะครับมาเรียงกันนะครับ มาเรียงกันนะครับเรียงกันเรียงกันเรียงกันอย่างนี้นะครับเรียงกันให้เป็นระเบียบนะครับเพื่อที่จะง่ายในการซอยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมีอุปกรณ์คือเขียงแล้วก็มีดนะครับมีดซอยนะครับตัวนี้จะดีหน่อยเพราะว่าหนักนะครับน้ำหนักดีนะ ทีนี้เวลาการจะซอยนะครับเราก็จะเรียงใบมะกรูดนะครับเรียงใบมะกรูดนะครับทีนี้การวางมือนะครับ วางมือนะครับเราจะใช้ตรงข้อนะครับตรงข้อนะครับตรงนี้นะครับ ตรงข้อนี้ดันครับถ้าเราไว้อย่างนี้มันจะ มือเราอาจจะเป็นแผลนะครับอันตรายนะครับเราจะใช้ข้อนะครับดันตรงนี้แล้วก็จะกดไปมีดไว้นะครับ แล้วเราจะ งัดมีดขึ้นมานะครับพอประมาณนะครับไม่ต้องสูงมากนะครับแล้วเราก็จะสับลงประมาณนี้นะครับโดยที่ใช้ข้อ นะใช้ข้อในการ ประคองมีดนะครับดูตัวอย่างนะครับผม ตัวอย่างนะครับเบิ่งตัวอย่างนะครับเด้อ นะครับนี่ครับกด อย่างนี้นะประมาณนี้นะครับ ทั้งไทยทั้งลาวสมกันนะครับวันนี้ครับภาษา มันก็จะได้ทีครับวันนี้ครับ นี่นะครับ
ครับสวัสดีครับอันนี้คือ
ครับ
ปีก ปากหรือหัวเป็ดนี่แหละครับเฮาเอามาทอดนะครับทอดเป็นเครื่อง เป็นออเดิร์ฟอย่างหนึ่งของอีสานบ้านเฮาเนาะปกติมันจะมี บักสองเท้าหูจวดๆก่อนเฮ้ยอิหยังก็ได้แต่ว่านี่เฮาทอด มันจะเป็นกระดูก ติดหนัง ปากเป็ดนะครับเฮาจะมาทอดกรอบๆหอมๆไว้เป็นออเดิร์ฟก่อนลาบสิออกนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการ
สวัสดีครับมื้อนี้
เฮ็ดลาบเป็ดครับ หลังจากที่เฮาเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะครับเฮาอยู่ทุ่งนาบ้านพ่อใหญ่เหล็กนะครับเฮาสิมาลาบเป็ดนะครับนี่เบิ่งนะครับ ลาบเป็ดสู่พี่น้องเฮากินขั้นตอนหลังจากที่เฮาเตรียมเนื้อนะเฮาหั่นเนื้อเฮาผัดเฮา แล้วนี่คือ เนื้อครับเฮาใส่เนื้อลงไป ครับใส่เนื้อลงไป ครับเนื้อเป็ดอันนี้ผู้ซอยนะผู้ซอยเพิ่งเดินทางมาถึงนะผู้ช่วยเชฟอันนี้เป็น ทั้งเครื่องในทั้งหนังนะครับ เฮาใส่ลงไปที่เฮาเตรียมเครื่องไว้แล้วนะครับบ่ว่าจะเป็นไอ้ผัดเป็ด มีเครื่องในมีเนื้อแล้วก็มีหนังนะครับเฮาเอามาร่วมกันนะครับมาร่วมกัน หลังจากนั้นขั้นตอนแรกเลยครับ เกลือครับพี่น้องใส่เกลือลงไปจักหน่อย เกลือ มะนาวครับ มะนาวครับบีบเลยผู้ซอยบีบมะนาวซอยกันบีบเบิดเลยนะครับบีบมะนาว คันเฮาเฮ็ดสามบ่แซ่บตัวอาหารอีสานเฮาต้องเฮ็ดบุบบับบุบบับบุบบับอย่างรวดเร็วมันจังสิแซ่บคือรสชาติ บุบบับหมายถึงการเฮ็ดแบบรวดเร็วและก็ถูกต้องนะครับ ครับนี่คือบักนาว ขาทางภาค กลางเขาอาจจะเปรี้ยวหน่อยนึงคันภาคอีสานเฮากับเปรี้ยวนี่หลังจากนั้นใส่พริกครับ
ใส่ตามความเผ็ด
ครับเฮาเบิ่งแล้วคันเฮา มีพริกหรอกินกับบ่เผ็ดกับบ่เป็นหยังเบิ่ง นะครับ รอสักครู่ เฮาใส่น้ำที่เฮาต้มไว้น้ำสต๊อกคือน้ำต้มน้ำกระดูกเป็ดนะครับแต่ว่าใส่แต่เกลือนะครับเสร็จนึงเฮา ครับ ชูรส น้ำปลา น้ำปลาครับชูรสน้ำปลา หอม หอมก็ใบมะกรูดที่ผู้ซอยเชฟเพิ่น เฮ็ดไว้ให้ใบมะกรูดนะครับอันนี้ลงไป นิดนึงอันนี้หอม
หอมสด
หอมสดนะครับ
และ
เข้า
ชีหอมผักชีหอม
ผักชีหอมนะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งที่เฮาลืมบ่ได้ก็คือ ข้าวคั่ว นะครับข้าวคั่วที่เฮาคั่วตั้งต้นรายการนะครับเฮาคั่วเองตำเองนะครับ
ใส่ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าครับ
ใช่ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวสีหอมนะครับใส่ไปเลยใส่เลยบ่ผิดบ่เป็นหยังครับเนี่ย ลาบเป็ดสูตรนี้ต้องมีน้ำอุจุจักหน่อยคือน้ำเลี้ยงจักหน่อยเพราะว่าเฮาเฮ็ดสูตรเย็นนะครับ ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่ง สุดท้ายละนี่คือใบมะกรูดกับพริกทอดเห็นบ่ครับเสียงกรอบบ่ครับ เสียงกรอบนี่คือทอดใบมะกรูดลงไปหอมยำไปน้ำแซ่บไปน้ำนี่ครับ
บางคนเรียกว่าตั๊กแตนทอด
แมนอีกอย่างหนึ่งที่เฮาสิลงไปก็คือ ตะไคร้ทอด นะครับตะไคร้เฮาคั่วให้มันนะครับนี่ นะครับตะไคร้ลงไป คนให้เข้ากันเลยครับพี่น้องบ่ต้องไปแยกว่าให้มันอยู่หม่องหันหม่องนี้นะครับคนให้เข้ากันเลย คนให้เข้ากัน
เดี๋ยวเขาจานนะครับ
ลาบเป็ด เอาจานใหญ่ๆมาเลยนะครับเดี๋ยวผมใส่ผู้ซอยเป็นไฟตักแต่ผมขอซิมนิดนึงเพื่อขาดรสชาติอีหยังมันสิ
โชว์กล้องหน่อยครับโชว์กล้องหน่อย
ผมว่าโอเคดอก ลองชิมดู
รสชาติประมาณว่า
แซ่บครับ เอาผู้ช่วยดำเนินการ ตักเสิร์ฟได้เลย
อันนี้เราจะเปิด ตักทุกอย่างนะครับให้มาร่วมกัน เพื่อความเป็นสีสันนะครับหลังจากที่เชฟใหญ่นะครับเชฟใหญ่ที่เชฟใหญ่นะครับ เราเข้าได้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับลาบเป็ดเป็นรสชาติที่นัวนะครับเปรี้ยวหวานมันเค็มเขาเรียกว่ากลมกล่อมเขินว่านัวนะครับเนาะ เฮาสิตักเสิร์ฟนะครับบัดนี้ครับพร้อมนะครับ มีจานนะครับเนาะตักทุกอย่างนะครับให้ เข้ากันให้เบิดนะครับ ตักทุกอย่างเข้ากันให้เบิด ผู้ใดมักเผ็ดก็ นี่ครับมีพริกทอดนะครับแล้วก็ขาดอีกบ่ได้คือนี่ครับ เคิ่นว่าลูกโดดนะภาษาอีสานเขาเอิ่นลูกโดด เป็นพริกเคิ่นพริก3 เดือนนะครับเนาะนี่ครับ เก็บมา
ลาบเป็ดเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้นะครับเฮา
ห้อย
นี่หน้าตาเป็นจังซี่ครับเบิ่งครับเฮามีผักเครื่องเคียงใบบักกอกบักตูมนะบักเขาเอิ้นว่าบักตูมซาอุนะบักตูมแขกบักตูมหยังก็ซ้ำหัวมันน่ะแต่ว่าบักตูม
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คันถืออกถือใจก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์ในเด้อครับสวัสดีครับผม